สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย Infinix นะครับ นั่นก็คือ Infinix Hot 9 Play นะครับ เปิดตัวมาไม่นานเลยเพื่อนๆต้องบอกว่าขายดีมากๆนะ ร้านพี่ใหญ่สั่งมาล็อตแรกนี่คือหมดภายใน 1-2 วันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของราคาก่อนละกันเพื่อนๆนะ เครื่องที่มีขายในตลาดณปัจจุบันนะครับ จะเป็นตัว RAM 2 ROM 32 ออกมาก่อนนะ ส่วนเรื่องของการดีไซน์นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้ Infinix มาดีมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ด้านหลังเห็นไหม คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือเปล่งประกายแบบอัญมณีเพื่อนๆ ต้องบอกว่าด้านหลังนี่คือสวยมากๆนะครับ มองแบบผิวเผินเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันกับพวก Samsung Galaxy A51 พวก A50s อะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมคล้ายๆกับพวก holographic นะครับ แต่คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยคือเปล่งประกายแบบอัญมณีเพื่อนๆต้องบอกว่ารอบนี้ Infinix โอ้โหดีไซน์เครื่องออกมาได้สวยมากๆนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play เนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่เพื่อนๆ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาเยอะมากๆนะครับ ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆนะ ฟังไม่ผิดนี่คือความจุ 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆ ที่สำคัญนะเพื่อนๆนะ คือตัวเครื่องของมันเนี่ย ถึงแม้ว่าแบตจะให้มา 6,000 นะครับ แต่ตัวเครื่องไม่ได้หนาเลยนะ <laughs> จริงๆเพื่อนๆตัวเครื่องไม่ได้หนาเลย คือเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play ตัวนี้ขนาดความหนาของตัวเครื่องนะ 8.90 มิลลิเมตรเท่านั้นเองเพื่อนๆ เปรียบเทียบกับจำนวนแบตเตอรี่ที่มันให้มาแล้วเนี่ย เท่านี้ไม่ถือว่าหนาเลยนะ ต้องบอกว่าดีไซน์ได้บางมากๆเลย โอ้โห สวยอะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรื่องแรกนะฮะ เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอก่อนละกันนะฮะ เผื่อว่าหลายๆ คนยังไม่รู้จักเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play ได้ดีพอนะครับ เรื่องของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าขนาดใหญ่มากเพื่อนๆ Infinix Hot 9 Play ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.82 นิ้วเพื่อนๆ ใหญ่เกือบเท่าแท็บเล็ต 7 นิ้วเลยนะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ดูหนาไม่ได้ดูใหญ่จนเทอะทะเลยนะ การดีไซน์ของเขานี่คือต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเลย อัตราส่วนของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 20 ต่อ 5 ต่อ 9 นะครับ มันจะเป็นทรงยาวๆแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเอียงข้างแบบนี้นะฮะ ต้องบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันกับพวกจอภาพยนตร์ในโรงหนัง IMAX เลยนะ ขนาดเนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ ตัว Infinix Hot 9 Play ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD Plus เพื่อนๆ สามารถดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube ได้ที่ความละเอียด 720p นะครับ ในส่วนของ CPU เพื่อนๆ Infinix Hot 9 Play ตัวนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio A22 นะครับ ชิปเซ็ตตัวนี้มีขนาด 12 นาโนเมตรนะเพื่อนๆนะ พอชิปเซ็ตมันมีขนาดที่เล็กลงเพื่อนๆนะ ชิปเซ็ตตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย กินแบตเตอรี่น้อยลงนะครับ ประกอบกับแบตที่ให้มาค่อนข้างเยอะเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เด่นในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะเพื่อนๆนะ ส่วนการ์ดจอนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Power VR GE 8300 นะครับ ในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว RAM 2 ROM 32 นะครับ ถ้าพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกเลย ส่วนการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ Infinix Hot 9 Play ตัวนี้คือดีมากไปเพื่อนตัวเครื่องเนี่ยราคาแค่ 3,290 บาทนะ แต่ว่ารองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ได้เพื่อนๆโอ้โหฟังไม่ผิดนะครับInfinix Hot 9 Play ตัวนี้นอกจากว่า Wi-Fi 2.4 GHz ได้แล้วก็ยังสามารถรองรับ 5.0 GHz ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการอัปโหลดดาวน์โหลดเนี่ยต้องบอกว่ามันใช้เวลาไม่นานเลยนะ บางรุ่นบางแบรนด์นะครับราคามา 3-4 พัน 4,000 กว่า หรือแม้กระทั่งเกือบ 5,000 เนี่ย 5.0 GHz เขาไม่ใส่มาให้นะ แต่ว่า Infinix ใจดีมากๆเลยเพื่อนๆนะ ใน rate ราคานี้เฉพาะในเรื่องของ Wi-Fi นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android Infinix Hot 9 Play ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 10 นะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน 6.0 นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าเพื่อนๆความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 พี่ใหญ่บอกได้เลยว่าใครชอบเซลฟี่เนี่ยตัวนี้คือชัดมากๆเพื่อนๆนะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย นี่การดีไซน์จะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัว ตัวแรกเลยจะเป็นกล้องหลัก ความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลเพื่อนๆ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นความละเอียด QVGA นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ประมวลผลช่วยกันนะครับทำงาน 2 ตัวเลยทีเดียว ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยมี AI นะครับเพื่อนๆนะสามารถแยกแยะได้นะ แล้วก็ช่วยวิเคราะห์เวลาที่เราถ่ายรูปด้วยว่าควรจะปรับโทนสีโทนแสงแบบไหนนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปว่าให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆต้องบอกว่ามันเยอะมากๆ ชาร์จเต็มตอนเช้ามาจนถึงก่อนนอนเนี่ยพี่เอกการันตีเลยว่าแบตเตอรี่ของคุณอย่างน้อยจะต้องเหลือประมาณ 30% นะถ้าคุณไม่ไปเล่นเกมก่อนนะ ในส่วนของพอร์ตชาร์จเพื่อนๆอยู่ด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB นะครับก็ราคามันไม่ได้แพงมากเพื่อนๆถ้าจะเอา Type C มันก็ไกลอยู่นะ เพราะว่าราคา 3,000 ต้นๆเท่านั้นเอง ส่วนบลูทูธนะครับเพื่อนๆตัว Infinix Hot 9 Play ตัวนี้ก็รองรับบลูทูธ 5.0 ได้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับก็การสแกนลายนิ้วมือเนี่ยอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีในเรื่องของระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน และนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปแกะกล่องเนาะหลายๆ คนอาจจะยังไม่เห็นไฟล์รูปนะครับถ่ายวิดีโอเป็นยังไงถ่ายรูปดีไหมเดี๋ยววันนี้ก็จะมา test ให้ดูแล้วกัน แล้วก็จะมาดูในส่วนของข้อดีของมันมีอะไรกันบ้าง ข้อเสียของมันเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอก่อนเลยละกันนะครับ Infinix Hot 9 Play เนี่ยโอ้โหเรื่องของวิดีโอนี่คือดีมากไปเพื่อนไม่ว่าจะเป็นวิดีโอกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังก็ตาม เดี๋ยวมาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังก่อนละกันเพื่อนๆนะกล้องของเขาเนี่ย 13 ล้านพิกเซลนะครับความละเอียดที่อยากได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะฮะเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าดีเกินราคาไปมากเพื่อนๆเทียบกันได้เลยกับพวกราคา 5-6 พันนะเวลาเดินเนี่ยอาจจะมีอาการสั่นนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องของความคมชัดเนี่ยพี่ใหญ่ต้องยอมซูฮกให้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมกัน
โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอของเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play นะฮะ อันนี้ความละเอียดที่อัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p นะ ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ในเรื่องของกล้องเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหกล้องของเขาดีมากเพื่อนๆ Infinix Hot 9 Play นะครับกล้องชัดมากๆทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะ เทสการเดินดูหน่อยนะครับ อาจจะมีสั่นๆบ้างเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาต test โฟกัสแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ นี่คือระยะใกล้นะครับ เรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยคือดีมากเลยนะ เพื่อนดูดิ วันนี้มาแปลกๆหน่อยเพื่อนๆมาปั๊มน้ำมัน <laughs> นะมาร้านกาแฟนะครับ สีสันจะประมาณนี้เพื่อนๆย้อนแสง ถือว่าโอเคนะไม่มืดเลย ข้อเสียอาจจะเป็นเวลาเดินเพื่อนๆเดินนี่คือมีอาการสั่นนะครับ โอเคเพื่อนๆนี่คือวิดีโอกล้องหลังนะครับ
คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอกล้องหน้าเพื่อนๆนะแน่นอนหรอกว่าความละเอียดที่ได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับกล้องหน้าเขาก็ความละเอียด8ล้านพิกเซลต้องบอกว่าชัดมากๆนะฮะถ้าใครจะซื้อไปเพื่อเน้นในเรื่องของการไลฟ์สดขายของแต่ว่าเงินมีจำนวนจำกัดเงินไม่เยอะนะฮะพี่เอกบอกได้เลยว่า Infinix Hot 9 Play ตัวนี้จะสามารถตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้นะฮะเดี๋ยวไปชมกัน
โอเคเพื่อนๆคลิปที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นกล้องหน้าของเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play นะครับกล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่8ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 นะครับคลิปนี้อัดด้วยความละเอียดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 1080p นะครับเพื่อนๆนะ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยไม่สามารถอัด 4K ได้ต้องบอกว่าชัดมากเพื่อนๆแล้วเรื่องของสีสันความคมชัดนี่คือดีมากๆเลย โอ้โห กล้องมันดีจริงๆเพื่อนๆนี่คือไม่ได้อวยนะแม้กระทั่งเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยว่าสีสันความสดใสความสว่างคือดีมากเพื่อนๆดูดิถ้าใครงบน้อยนะพี่ใหญ่บอกได้เลยว่าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ โหดูดีมาก <laughs> สีสันความคมชัดคือดีทุกอย่างเลยเพื่อนๆนี่คือวิดีโอกล้องหน้าของเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play นะครับถ้าใครจะเอาไปไลฟ์สดขายของนะครับนี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ราคาไม่แพงเลยเพื่อนๆสามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ
มาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปกันหน่อยเพื่อนๆนะพี่ใหญ่ขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้าก่อนละกันนะครับกล้องหน้าอย่าบอกไปว่า8ล้านพิกเซลเนาะรูปนี้เป็นการถ่ายแบบปกตินะครับต้องบอกว่าโอ้โหในเรื่องของสีสันความคมชัดคือ มันดีมากเพื่อนๆนะ มันเทียบกันได้เลยกับพวกราคา 5-6 พันอ่ะ นี่คือไม่ได้อวยเพื่อนๆนะ Infinix รอบนี้คือเรื่องของกล้องนี่คือมาดีมากๆ ใครเน้นในเรื่องของสายโซเชียลนะฮะ ชอบเซลฟี่เนี่ยต้องบอกว่ากล้องหน้าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลย การถ่ายแบบปกติเนี่ยเรื่องของสีสันความคมชัดต้องบอกว่ามันชัดทั้งภาพจริงๆเพื่อนๆ แม้กระทั่งรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆนะ ยังถือว่าทำได้ดีอ่ะ คือชัดทั้งภาพจริงๆ สีสันความสดใสความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนจริงมากๆกันเพื่อนนะส่วนรูปนี้จะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเพื่อนๆ การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยตัวแบบนะครับ สีสันความสดใสเนี่ยก็ถือว่าคมกริบเลยนะครับ ฉากหลังที่ละลายต้องบอกว่ามันละลายได้เนียนตามากๆเลยเพื่อนๆตัวนี้นะ โอ้โห คือเนียนอะเอาเป็นว่าในเรื่องของกล้องหน้านะ 10 เต็ม 10 พี่ใหญ่ให้เลยเพื่อนๆ ส่วนรูปนี้เพื่อนๆนะเป็นการถ่ายดอกไม้นะครับ ดอกก็สีม่วงสดเลยนะฮะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายระยะใกล้นะครับ ถึงแม้ว่า Infinix Hot 9 Play เนี่ยเขาจะไม่มีเลนส์ macro มาให้ก็จริงนะ แต่ว่าการถ่ายระยะใกล้เนี่ยเจ้าตัวกล้องหลักของเขาเนี่ยก็ถือว่าถ่ายรูปออกมาได้โอเคอะนะ พอเป็นการโฟกัสระยะใกล้ปุ๊บเนี่ยฉากด้านหลังเพื่อนๆนะ AI มันจะประมวลผลอัตโนมัติเลย มันจะเบลอฉากด้านหลังให้อัตโนมัติ แล้วต้องบอกว่าในเรื่องของสีสันนี่คือเหมือนจริงมากๆเพื่อนๆนะ การซูมเพื่อดูรายละเอียดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ากีบดอกกีบอะไรพวกเนี้ยคือมันเห็นรายละเอียดของพวกเส้นใยอะไรแบบนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ต้องบอกว่าการถ่ายรูประยะใกล้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยถือว่าทำได้ดีมากๆ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วไปเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าไกลก็ตามนะครับ เจ้าตัว Infinix Hot 9 Play ตัวนี้ถือว่าถ่ายรูปออกมาได้ดีมากๆเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ คือสีสันทุกอย่างคือต้องบอกว่ามันมีความคมชัดมากๆ การถ่ายวิวระยะไกลอะไรแบบนี้นะ ถ่ายย้อนแสงก็ดีเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้ถือว่าถ่ายรูปออกมาได้ดีมากๆนะครับส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเพื่อนๆนะ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสีสันความคมชัดที่มันเหมือนจริงอ่ะ ตัวนี้ถือว่าโอ้โหดีมากๆเพื่อนๆ เห็นได้เลยว่าแก้วกาแฟเนี่ยสีสันเหมือนจริงมากๆเพื่อนๆ ฉากหลังที่ละลายนะครับ มันละลายได้อย่างเนียนตามากๆเลยนะ ส่วนใครที่ชอบเน้นไปทางโซเชียลเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกเล่น Facebook หรือว่าเล่น LINE อะไรก็ตามแบบนี้นะคือคนที่เล่นโซเชียลเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะกังวลใจในเรื่องของระบบทัชสกรีนนะครับตัวเนี้ยการทัชสกรีนของเขาเนี่ยถือว่าลื่นเลยนะเปรียบเทียบกับราคาแล้วนะครับอัตรา refresh ของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 60 Hz เพื่อนๆแต่ว่า 60 Hz ของ Hot 9 Play ตัวเนี้ยพี่ใหญ่ถือว่าไอ้พวก rate ราคาเดียวกันนี่คือขี้เหร่ไปกว่านี้เยอะนะเจ้าตัวเนี้ยในเรื่องของจอนี่คือดีมากเพื่อนๆนะลื่นนะเนี่ยเมื่อจะเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างลื่นเห็นไหม เวลาที่พี่ใหญ่พิมพ์แป้นพิมพ์อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะส่งข้อมูลให้ลูกค้าอะไรแบบเนี้ยลอง test เจ้าตัวนี้ดูเวลาพิมพ์แป้นพิมพ์อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเจ้าตัวนี้ถือว่าพิมพ์ได้ค่อนข้างลื่นนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเป็นสายโซเชียลเน้นเรื่องของ LINE Facebook อะไรแบบเนี้ยชอบแชทเจ้าตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับส่วนถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube อะไรแบบเนี้ยเจ้าตัวนี้ในเรื่องของสีสันความคมชัดถือว่าอยู่ในระดับกลางๆเพื่อนๆนะจอมันไม่ได้มีความสดใสเหมือนกับพวกจอ Super AMOLED นะฮะ เรื่องของความคมชัดเนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p เพื่อนๆในส่วนของการเล่นเกมนะเพื่อนๆนะจริงๆแล้วพี่ใหญ่ต้องบอกว่า Hot 9 Play เนี่ย CPU เขาเน้นมาในเรื่องของการใช้งานในสายโซเชียลมากกว่า Helio A22 เนี่ยเป็น CPU ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับถ้าใครจะเน้นในเรื่องของเกมนะพี่ใหญ่แนะนำว่าคุณควรจะปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆนะฮะหรือว่าปรับแบบต่ำก็ได้นะครับมันจะเล่นได้ค่อนข้างดีแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างลื่นถ้าเราไปปรับสุดหมดทุกอย่างนะเพื่อนๆนะเวลาที่เราหมุนตัวนะครับตัวละครตัวเกมเนี่ยนะหรือว่ากระโดดลุกนั่งอะไรแบบเนี้ยเฟรมไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วเวลาที่เราวิ่งเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีความ smooth นะฮะมันจะมีความ lag อะกระตุกกระตุกนิดหน่อยถ้าใครเน้นในเรื่องของเกมเนี่ยพี่อาจจะไม่แนะนำตัวนี้นะหรือถ้าเผื่อว่าคุณชอบกล้องของตัวนี้นะฮะแล้วก็อยากเน้นไปทางเกมเล่นบ้างเป็นบางเวลาพี่แนะนำว่าปรับกราฟิกกลางๆนะครับปรับต่ำๆเนี่ยคุณก็เล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของเกมนะพี่แนะนำว่าปรับเป็นแบบกลางๆมันจะตอบโจทย์มากกว่านะฮะส่วนในเรื่องของระบบเสียงนะฮะพี่เอกบอกตามตรงเลยว่า Infinix Hot 9 Play ตัวนี้เรื่องของลำโพงเนี่ยคือมันไม่ค่อยดีเพื่อนๆนะเสียงเบานะฮะคือหลายๆคนอาจจะมองหาว่าเฮ้ยลำโพงอยู่ตรงไหนเพราะว่าด้านล่างก็ไม่มีด้านข้างก็ไม่มีนะฮะไม่มีสักที่เลยลำโพงของเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play อยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะ อยู่บนหน้าจอนี่เองก็คือเวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยเราก็ใช้ลำโพงนี้แหละเวลาคุยนะเวลาฟังเสียงแล้วเวลาที่เราเปิดเพลง MP3 มันก็ใช้ลำโพงนี้แหละเป็นตัวเดียวกันในการเปิดเพลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความดังความสดใส เรื่องของเบสเสียงแซกเสียงแหลมอะไรแบบเนี้ยบอกตามตรงว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการเปิดเพลงผ่านลำโพงอะไรแบบเนี้ยแนะนำเลยว่าคุณจะต้องมีลำโพงบลูทูธแล้วแหละนะฮะเข้ามาช่วยเพราะว่าเสียงลำโพงตัวนี้ต้องบอกว่ามันธรรมดามากๆเลยนี่คือข้อเสียเพื่อนๆส่วนข้อดีของมันนะก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นี่แหละคือแบตอึดมากนะครับแล้วก็หน้าจอใหญ่เพื่อนๆหน้าจอ 6.82 นิ้ว ใหญ่ขนาดนี้คือถ้าใครแบบว่าชอบดูหนังชอบฟังเพลงอะไรแบบนี้ผ่านพวก YouTube ต้องบอกว่ามันได้อรรถรสดีมากๆนะครับแล้วก็ข้อดีที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังก็ตามคือมันชัดมากชัดเนี่ยไม่ใช่แค่ชัดเฉพาะการถ่ายรูปนะฮะการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าดีมากๆเลยเอาจริงๆเพื่อนๆราคาเนี่ยคืออย่าไปคิดมากเลยนะครับเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยแล้วก็ Wi-Fi 5.0 GHz ได้เนี่ยคือมันคุ้มเกินราคาไปเยอะแล้วเพื่อนๆนะในเรทราคาที่เท่ากันเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่สเปคถือว่าดีมากๆนะครับโอเคเพื่อนๆแล้วนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว Infinix Hot 9 Play นะข้อดีข้อเสียพี่ใหญ่พูดไปให้ฟังแล้วนะครับถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่แปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะทั้งทาง Shopee ก็ดีทาง lazada ก็ดีสามารถสั่งซื้อได้เลยลิงก์พี่ใหญ่แปะไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์โดยตรงนะเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ได้รับเนี่ยจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับถ้าใครไม่อยากสั่งผ่าน lazada หรือ Shopee ก็สามารถสั่งซื้อกับพี่ใหญ่ได้นะครับรุ่นนี้พี่ใหญ่มีขายนะเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้ทันทีเลยนะครับต้องบอกว่าส่งของทุกวันนะฮะหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยร้านพี่ใหญ่อยู่ที่ไหนนะอยากจะไปซื้อหน้าร้านร้านพี่ใหญ่ตั้งอยู่ที่บิ๊กซีจังหวัด101นะครับชั้น1นะชื่อร้านดีโมบายป้ายสีเหลืองๆโอ้โหไปทางไหนก็เจอเพื่อนนะสามารถเข้ามาซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับหรือถ้าใครจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เหมือนกันพี่ใหญ่จะส่งให้ทั้งทางเคอรี่แล้วก็ไปรษณีย์ 1-2 วันได้รับของแน่นอนเพื่อนไม่รอนานนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะเพื่อนนะต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ